แหมสุดยอด ภาพชัดเจ๋ว <laughs> แจ๋ว เอ้า คุณสมบูรณ์ แจ๋วไหม
ไม่แจ๋ว
แจ๋ว
ผ่านผ่าน
อะไรผ่าน
แดดผ่านมาแล้ว
แสงแดดลำนี้ลำไรตอนเช้า เอาไหนขอมือหน่อยขอมือยกมือยกมือเออพูดพูด เบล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 
ปรเมศเมื่อวานเขาดูเชิงมาแล้วลูกไม่มี ปรเมศนอน ลูกไม่มี
ไปพัดหามเนาะมาเนาะ
<laughs>
จำลองมาจำลองจำลองมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ลูกบ่มีเนี่ย ปรเมศลูกไม่มี
ปรเมศมาล่อเมื่อวาน